ค่ะสวัสดีค่ะเจ๊จ๋าพาทำไรนี่เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงใหม่แต่ว่าครั้งนี้ก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะเดินทางโดยรถไฟนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีหัวลำโพงแล้วนะคะแล้วเราก็บินตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็แบบเป็นครั้งแรกที่มาเดินทางด้วยรถไฟเหมือนกันนะคะ ก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะไปถามเจ้าหน้าที่กันค่ะ เราต้องลงไปตรงนี้นี่ อันนี้มันเป็นที่จำหน่ายตั๋ว เดี๋ยวเราจะไปถามเจ้าหน้าที่กันนะคะ
ครับเชิญขึ้นรถได้เลย ขบวน9จอดตรงนี้
ค่ะเมื่อตะกี้ก็ไปถามเจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า อันนี้ก็คือขบวน9นะที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือรถไฟอะมารออยู่แล้ว แต่ว่ารถออกอีกทีหนึ่งอะประมาณ6:10 น.
6:10
6:10 น. ตอนเล็กอะก็คิดว่าแบบบนรถไฟอะจะมีแบบตู้เสบียงอาหารพอแบบดูจากรีวิวอะไรพวกนี้มันจะมีตู้เสบียงอาหารไว้ให้กิน ก็เลยคิดว่าจะไปลองกินอาหารบนรถไฟดู แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกเมื่อกี้ว่าก็คือแบบติดช่วงโควิดอะไรแบบนี้เลยก็เลยแบบ ตู้เสบียงก็คือต้องลากำหมดเลย ก็เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกก่อนไปเซเว่นไปมินิมาร์ทอะไรแบบนี้ไปซื้อของเพราะว่าในใบเนี่ยมันบอกอีกทีหนึ่งว่าถึงอะก็คือถึงตี 7ด้วยเช้าเลย ก็เดี๋ยวต้องไปหาของกินก่อนเพราะว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องไปหาของกิน
A few moments later.
ค่ะเมื่อกี้นะคะ เราก็ไปซื้อของที่จะเอาไปกินไว้ใน ไม่ใช่นี่ก็แล้วเลยซื้อของไว้ตุนเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินเลี่ยงดูขบวนรถนะของเราอาจจะเป็นคันที่12นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคันที่1เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินไปหาคันที่12ก่อนยาวมาก
ขบวน9นะครับคันที่12เบอร์10กับ12 ขึ้นมาพร้อมผู้หญิงเลย เนี่ยขึ้นตู้นี้เลี้ยวเลยคันที่12
สบายอ่ะ
12 12คันนี้ครับเลขที่นั่ง10นะครับ จะไปเลี้ยวขวานะ
สบายมาก
12ครับเชียงใหม่ครับ
ค่ะ
เบอร์10นะครับเชียงใหม่
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็คือรถไฟออกจากสถานีหัวลำโพงแล้วใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ก็ประมาณ6:15นะคะ รถไฟก็ออกจากสถานีหัวลำโพงแล้ว มุ่งหน้าไปที่
เชียงใหม่
ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราสองคนเนาะที่นั่งรถไฟ แล้วก็แบบครั้งนี้เราก็นั่งขบวนที่9เนาะ มันก็จะเป็นที่แบบขบวนที่
ตู้นอนอะไรเงี้ย
ใช่เป็นแบบตู้นอนแบบสบายเนาะ แล้วก็แบบมีแอร์ปรับอากาศด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะมารอดูกันตอนสักประมาณ1 ทุ่มนะคะ เขาก็จะมา
จัดเตียงให้
ใช่จัดเตียงให้นอนนะคะ อันนี้เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง อุ้ยไม่เห็นอะกลางคืน เดี๋ยวตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแบบ ธรรมชาติอะไรแบบนี้ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะโทรหาพ่อกันนะ อุ้ยพ่อรับเร็วๆมากพ่อตอนนี้เนี่ยอยู่บนรถไฟแล้วนะ
3 นะครับ
ไปเชียงใหม่
กรุงเทพ
ตอนนี้ก็สถานีบางซื่อมาแล้ว พอว่าเที่ยวบายนะ <laughs> โอเคพอ เดี๋ยวท่านี้ถึงแล้วเดี๋ยวนี้คอยบอกนะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ ค่ะก็โทรบอกพ่อเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเที่ยวบายนะว่าบายคาดว่าพ่อนอนอยู่บ้านเฉยๆนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะบนรถไฟ ตอนนี้ก็แบบมีคนรับแล้วด้วย แต่ว่าบางทีก็ ยังไม่นอนที่ เจ้าหน้าที่ก็มาถามว่าจะปูเตียงตอนไหน ก็แล้วแต่เรา เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำกันนะ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มนิดๆแล้ว แต่แบบ เขาก็แบบปูเตียงกันเยอะแล้ว เมื่อกี้ก็ถามเจ้าหน้าที่เขาก็บอกปูได้เลยสุดก็ประมาณ3 ทุ่มนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยปูนะ ของเรายังไม่ได้ปู แต่แบบของคนอื่นอ่ะ ก็คือแบบ ส่วนใหญ่ก็คือปูหมดแล้วแบบปูหมดแล้ว เดี๋ยวเราพาไปดู
เปิดประตูไปเจอเลย ถ้าไฟสีแดงมีคนเข้าอยู่
ไฟสีแดงคือมีคนเข้าอยู่แต่นี้ สีเขียวยังไม่มีเฮ้ยอันนี้มีอันนี้ด้วย บ๊ายบายเลย เพื่อนเขิน เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำ คือห้องน้ำแบบสะอาดมากอะ เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะแป๊บนึง ค่ะก็คือเมื่อกี้ไปห้องน้ำมาก็คือห้องน้ำบนรถไฟก็คือสบายมาก มีแบบมีทิชชู่ มีที่ฉีดน้ำแบบที่กดมีทุกอย่างเลย แล้วก็มีอ่างล้างมือด้วย แล้วก็มีพวกแบบสบู่ล้างมือ สบู่เอ้ยไม่ใช่ทิชชู่ละเช็ดมือเช็ดก้นก็คือมีหมดเลย แล้วก็ห้องน้ำก็คือสะอาดมาก แล้วก็บนรถไฟก็คือแบบสะอาดเหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะรอประมาณสักเกือบ3 ทุ่มเนาะจะปูเตียงกัน ก็คือตอนนี้เตียงอื่นก็คือเขานอนกันหมดแล้ว แต่ว่าพวกเรายังไม่นอน ก็เลยต้องแบบเสียงเบาๆค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังวันจะมาปูเตียงให้แล้ว เราก็ได้นอนชั้นล่างนะ แล้วก็มีคนนอนด้านบนด้วย มาดูกัน อันนี้น้ำเราใช่ไหม นี่มีน้ำด้วยนะ แบบเป็นน้ำของรถไฟที่เขาแจกตอนขึ้น เปิดประสบการณ์ใหม่กับรถไฟไทย เขาปูแบบชำนาญมากอะแบบปูเร็วมาก ไม่เหมือนเราอะแบบตอนที่ปูคือแบบกว่ามันจะได้แต่ละมุมอะ เหนื่อย
เรียบร้อยค่ะ ฝั่งนี้ปูเลยไหมคะ
แล้วค่ะ นี่นะเขาก็ปูเตียงให้เรียบร้อยแล้ว เราจะมานอนกัน ไปฟัง อันนี้เป็นผ้าห่ม แบบสบายอะ สบายมาก แล้วพูดเสียงเบาๆเพราะว่าเขาหลับกันหมดแล้ว ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวบนเตียงนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือแบบเป็นที่ใส่ของนะ แล้วก็คือมีตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะแบบเป็นปลั๊กไฟนะไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้สบายมากทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปล้างหน้าแปรงฟันกันนะ โตค่ะ หลับหมดแล้ว นี่ก็มาล้างหน้าแปรงฟันกันนะ เองเราง่วงนอนนะ บรรยากาศ มันดีเกินหรือเปล่าว่าหรือว่าพวกเราเหนื่อยนะคะวันนี้ ขอดูหน่อยได้ไหมคะขอดูหน้าสดหน่อยค่ะ
โอเคนะแต่เราต้องเดินลงไปมันไม่ปิดประตู
ไม่ได้ค่ะไม่มีสปอนเซอร์ค่ะออกไม่ได้ค่ะ ฉันได้สะอาดนะคะ แล้วอันนี้คือมีที่ทิ้งง่ายด้วย เดี๋ยวขอตัวล้างหน้าก่อนนะคะ ทุกคนคือมันหนาวมากอะมันแบบมันมีช่องลมอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะแล้วก็แบบหนาวมากน้ำเย็นมาก หนาวไหม หนาวมากหนาวจริงๆอะ ก็คือตอนนี้แปรงฟันเสร็จแล้วนะทุกคน แล้วก็ พร้อมไปนอนแล้ว ข้างนอกก็คือแบบหนาวมากอะเหมือนตรงนี้มันแบบเหมือนโดนลมจากข้างนอกอะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้า เดี๋ยวเราค่อยตื่นมาดู บรรยากาศข้างทางตอนเช้านะคะว่า บรรยากาศนี้จะสวยเหมือนในที่ที่เขารีวิวกันไหมบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ตื่นเช้าแล้วตอนนี้ก็ประมาณจะ6:30นะคะ เมื่อกี้ก็ลุกขึ้นไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วตอนนี้ก็ยังหน้าสดอยู่นะแล้ว เห็นวิวด้านนอกแล้วนะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังจะ เดินเก็บเตียงอยู่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาเก็บเตียงนะคะ เมื่อกี้แบบไปตอนล้างหน้าแปรงฟันก็คือแบบ น้ำเย็นมาก ใส่เสื้อกันหนาว หนาวมาก วิวด้านนอกเมื่อตะกี้ก็ มีหมอกด้วยนะแต่ถ่ายไว้ไม่ทันนะ ตอนนี้ก็กลับมาเป็นเบาะนั่งเหมือนเดิมแล้วนะคะทุก ตื่นเช้าเป็นไงบ้าง
ยังไม่ตื่นเลยค่ะ
หน้าสดทั้งสองคนเลย แต่บรรยากาศด้านนอกคือสวยมากนะทุกคน แต่มันไม่เห็นอะมันแบบ ติดเงา ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีเชียงใหม่แล้วนะเพิ่งลงจากรถไฟขบวนนี้เลยเมื่อกี้เลย ใช่แล้วเดี๋ยว คือตอนนี้มันประมาณ7:30นะมันเลทไปประมาณสัก15 นาทีได้เนาะก็ไม่ได้ถือว่ามากเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกิน
กิน ข้าวต้ม
เจเดือนเดี๋ยวก็คือจากที่ดูไว้ก็คือร้านมันก็อยู่แถวนี้เนาะก็แบบเดินไปไม่ไกลตอนนี้ก็คือหิวมาก
มาก
อุ๊ย รถไฟจะไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน ข้าวต้มเจเดือนไม่รู้ไปถูกหรือเปล่า
ต้องลุ้นกันค่ะ
ใช่แต่คือตอนนี้คือกระเป๋าหนักมากอะทุกคน มันเมื่อยนี่หนุ่ยเมื่อยหมดเร็วหนุ่ยเคล็ดล่างกระเป๋าหนุ่ยลูกใหญ่มาก หนุ่ยเมื่อยล่างหมดเร็วเมื่อยไหม
ไม่ว่า
ใช่ทุกคน